นิมิตวสวัตติเทวาสัตมโนสาเวสุมปรนิมิตวสวัตตินังเทวานังสัตตังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัตมโนสาเวสุงเอตัมภะคะวตาบาราณสิยังอิสิปทะเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัติยังสมเนนวาพรัมมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสสเมนติ
อิติหะเต
นะกเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพรัมมโลกาสาโตอาปุคาจิอายัญจะทัสสหสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอาปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลเกปาตุระโหติอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทาเนติอัญญาติวัตโพโกนัญโยอัญญาติวัตโพโกนัญโยติอิติทังอายาสมโตโกนัญญาสอัญญาโกนัญโยตเววนามัง อาโหสิ ติ
ยังเกมจีเวน
ตังอิทวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปเนตังนโนสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปเนตังยถาจักาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโตปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนเวชติธัมปิธัมเมรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุขลาอาตตตังปสาทาจากตาริเอตานิยุคานิโหติเตกากินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเทรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนัสสาทันเท เนกามิโนโคตมสาสนังหิเตปฏิปัตตาอมตังวิไคอลังธามุทานิพุติงพุญจมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเกภวาสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติเกียรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเกรัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
กรณีย
ยมาทกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุโชจะสุโชจะสุวโจจะสมุตุอนัตติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปเกโจจะสันละหุกวติสันตินทิโยจะนิปโกจะอัปปคัมโภกุเรสุอนันุเกนโตนะจะควรทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตยงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาติคาวาเยมหันตาวามาจิมาราสกาอนุกโทราเจทาวาเยจะเทธาเยจะตัวเรวสันติอวิรุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาทานปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยตกาตตินังเกณจิพยาโลสนาปฏิกสัญญาณัญญมัญญาสตุกเมชัยมาตายถานิยังปุตังอายุสาเอกปุตมนุราเคเอวังปิสาปโมเตตุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจะสัมภาตังอเวรังอัตปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิคตเมโทเอตังสติงอเทไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุเทเตนจานุปคัมมเสรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนหิชาตุขาภสยังปุณเรติ ติ
อัปปมาโน
พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานิสิริงสปานิอหิเวสิกาสตปฏิอุณนานาเปสระโบโมสิกากตาเมราคากตาเมปเรตาปฏิกมันตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานัง
อติโลเก
ศีลคุโนสัจจังโสจายโนทยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจกิริยมโนตรังอาวาจิตวาธรรมพลังสริตวาปุพเกสิเนสัจพลมวัสสายสัจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวกมติกมสหเจกเตไมหังมหาปัจจริโตสิเกวาเจสิโสลสกเรสานิโอตกังปัตตวายถาสิเขสัจเจนะเมสโมนาทิสาเมสัจปารมีติ
ทุกขปันตา
จเนตุขาพยาปตาจเนพยาโสกปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังกตันตุสังกายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหตุกาชันตุเทวตากตา
สัพเพ
พุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเทนะรักขังพันธามิสัพพโส
ยันทนนิเมตัง
อวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณังตถาโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังพุทธานุภาเวนะวินาศเมตุยันทนนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณังตถาโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังธัมมานุภาเวนะวินาศเมตุยันทนนิเมตังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณาสตาโตปาปะกะโหโตสุปินังอกันตังสังฆานุภาเวนะวินาศเม นตุ
ติปิโตภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอากปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
ภวตุสัพพ
มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต